สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเรามาดู อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องซีลนะครับสูญอากาศนะครับ สามารถ ซีลแบบนี้ได้เลยนะครับ ที่เป็นของแห้งนะ ซีลแล้วก็ดูดอากาศออกด้วย แล้วก็ไอ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถซีลอุปกรณ์ที่มีน้ำได้ด้วยนะ แต่ว่า เราจะไม่ใช้โหมด ดึงน้ำออกเนาะก็คือใช้ซีลอย่างเดียวนะครับ อย่างหนาแน่นฮะทุกคนนี่ซีลแล้วนะครับ ดึง ไม่ได้นะครับ โอเคทุกคนมาดูอุปกรณ์กันเลย ตัวเล็กราคาประหยัดนะทุกคนนะ นี่ แกะออกมาแบบนี้เลยนะครับภายในกล่องเขาก็จะมีสายไฟนะทุกคน นี่แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับทุกคน พระเอกของเรานะครับ ตัวเล็กๆอย่างนี้นะทุกคน ดีมากนะนี่นะฮะ ยี่ห้อนี้เลยทุกคนดูเลยนะครับก็นะครับสามารถเปิด มีที่ล็อก นะครับสองข้างนะครับ แล้วก็มีปุ่มใช้งานอันนี้ซีลดูดอากาศนะครับ ตัวนี้ซีลอย่างเดียวนะทุกคนนะครับสามารถกดได้เป็นไฟกดนะครับ ตัวปุ่มนี้นะครับไว้สำหรับดึง โอเค เรามาชมวิธีการกันเลยนะครับ อันนี้กล่องอีกนิดนึงมีคู่มือนะทุกคนมีวิธีการใช้งานให้นะครับ โอเค เรามาดูพระเอกของเรานะครับ นี่นะครับ นี่คือแถบความร้อนนะครับทุกคนนะครับสำหรับซีลเนาะนะครับภายในกล่องนะทุกคนกล่องที่เขาแถมมานะครับมีแถมถุงมาให้ด้วย50ใบนะทุกคนเนาะนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาเสียบปลั๊กกันก่อนเนาะ ตรงนี้นะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้ นี่ นะครับ เราเอาด้านหยาบนะคะทุกคน ลงด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านที่เป็น ใสๆแบบลื่นๆแบบนี้นะครับอยู่ด้านบนนะทุกคนนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะว่าคือช่องนี้จะเป็นช่องดูดอากาศนะทุกคน โอเคเราก็ พับลงเช่นนี้นะครับ ง่ายๆทุกคน ราคาประหยัดเซฟด้วยนะครับใครที่มีไอเดียที่จะแพ็คของ สินค้าส่งอะไรอย่างนี้เป็นธุรกิจ SME ย่อมๆเนี่ย เครื่องนี้ลองเริ่มต้นได้นะครับ เนี่ยถ้าเราอยากให้สวยงามก็ไว้ตรงกลางหน่อยก็ได้นะทุกคนนะครับ โอเคเรามาทวนปุ่มกันก่อนนะฮะปุ่มนี้คือปุ่ม ทั้งดูดอากาศออกจากถุงนะครับเป็นสูญอากาศแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สูดอากาศแบบนี้นะครับ ใช้ปุ่มนี้นะครับแต่ถ้าจะซีลปากถุงอย่างเดียวนะครับ ซีลปากถุงอย่างเดียวอย่างนี้นะครับ ก็ ใช้ปุ่มนี้นะครับโอเคเรามาลองดูปุ่มนี้กันก่อนนะครับทุกคนกดเลยครับทุกคนนี่ปุ่มไฟตรงนี้กดได้ นะครับ โอเคเครื่องก็จะทำงานนะครับ ถ้าขึ้นแดงแบบนี้นะครับเขาจะ stop ให้เองนะครับถ้าเขาซีลเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาลองดูผลงานกันนี่คือมันจะดูดนะครับทุกคนแล้วก็ใช้ปุ่มนี้ดึงนะครับนี่ ทุกคนครับ นี่ ซีลอย่างดีเลยครับทุกคน โอเคนะครับเราจะมาซีลอีกระบบหนึ่งนะครับทุกคนของที่มันมีน้ำนะทุกคนอาหารที่มีน้ำนะทุกคน มันจะถูกดูดเข้าไปในเครื่องเราจะทำให้เครื่องเราพัง เราก็ใช้ปุ่มเล็กๆนี้ ทุกคนครับถ้านี่นะครับเราเอาด้านหยาบนะทุกคนเนาะ มันจะมี2ด้านนะครับอย่าลืมด้านหยาบนะครับลงข้างล่างนะครับพยายามทำปากถุงให้เรียบนะทุกคนแล้วก็พับเลย นะครับกดให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับ กด ค้างไว้นะครับให้ขึ้นสีแดงโอเคปล่อยครับ โอเครอสักครู่นะครับเพราะว่า ถุงกำลังมีความร้อนอยู่นะทุกคนเนาะ ตรงนี้เขามีความร้อนอยู่นะครับทุกคนนะครับ นี่นะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นลงสักแป๊บหนึ่งนะครับ ค่อยดึงออกมานะครับโอเคก็จะเรียบร้อยนะครับก็จะซีลได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งแบบซีลธรรมดาแล้วก็แบบสูญญากาศนะครับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดสั่งซื้อที่ตะกร้าเหลืองได้เลยนะครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ